ละครับก็อยู่กับผม Idiot TV นะครับ วันนี้ก็บ่นๆนิดนึงแล้วกัน ก็ตั้งแต่มารู้สึกว่าเล่น Slam Dunk มา 2-3 วันเนี้ยไม่อาทิตย์นี้ด้วยว่าผมเล่นมารู้สึกว่าเจอแต่ผู้เล่นที่แบบไม่เป็นงานเลยครับ ก็คลิปนี้ก็จะมา ชี้แนะแล้วกันเหมือนเป็นครูแนะแนวแล้วกันว่าแนะแนวว่าภาพรวมกว้างๆของเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเพราะเกมมันรูปแบบ pattern มันอาจจะเปลี่ยนไปถ้าเกิดคุณเล่นในระดับแข่งในหลายๆอย่างรูปแบบการป้องกันรูปแบบการโซนจะเปลี่ยนไปถ้าคุณเล่นแค่ในระดับ rank อะครับไม่ใช่ห้องแข่งอะรูปแบบมันคล้ายๆกันหมดครับแต่ว่าก็ยังมีหลายคนไม่เข้าใจ การเล่นแล้ว มันก็ทำให้เกมอะไม่สนุกขึ้นคือผมบอกเลยว่าคุณเจอคนเป็นงานกับคนไม่เป็นงานครับเจอคนเป็นงานอะสนุกกว่าเยอะถึงจะแพ้ก็สนุก ถ้ามันสูสีอะนะ ก็ใครที่คิดว่า ผมไม่อยากฟังก็กดปิดไปได้เลยครับแต่ถ้าใครที่อยากฟังก็ ฟังผมไม่สามารถบอกได้ว่าฟังแล้วคุณจะเล่นเก่งขึ้นแต่สิ่งที่ผมจะบอกได้ก็คือผมจะพยายามบอกความเข้าใจของผมแล้วกันว่ามุมมองของผมเนี่ยมันควรจะทำยังไงแล้วก็เอาไปปรับใช้กันเองดีกว่าเนาะ มาก่อนอื่นเลยที่ผมเจอเอาพูดถึงตำแหน่งเซนเตอร์ เรื่องที่เจอบ่อยมากที่สุดนะครับตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยจะชอบเจอกับตัวนี้ นี่ ฮานากาตะ เอาเซนใหญ่นะฮานากาตะ แล้วก็อาฮางิร่างสอง ถามว่าทำไมถึงชอบเจอบ่อยครับคือ2ตัวนั้นมันเป็นตัวที่เหมือนจะยืนฉีกได้นิดนึงโดยเฉพาะฮานากาตะแว่นแตกเนี่ยโดยเฉพาะตัวนี้เลยครับ ชอบออกไปยืนฉีกกันทำแต้ม ผมจะบอกเลยว่าหน้าที่หลักของเซนเตอร์ใหญ่นะครับคือการเบียดพื้นที่ใต้แป้นคือการแย่งชิงพื้นที่ใต้แป้นเท่ากับว่าคุณออกมาฉีกเนี่ย คุณจะเสียพื้นที่ใต้แป้นไปผมว่าให้รันโกด้วยถ้าในกรณีรันโกเป็นเซนเตอร์ใหญ่นะเพราะตัวมันไม่ได้มีท่าชูตอะไรเยอะแยะนะแบบที่ทำเร็วอย่างฮานากาตะเนี่ยรับบอลไปชูตธรรมดาหรือจะรับบอลไปฮุกเนี่ยท่าก็ออกจากช้าไม่มีทางที่จะโล่งอยู่แล้วยกเว้นจะเล่นกับมากิแล้วแบบยืนฉีกได้แต่เอาไปเล่นกับมากิไปเอาตัวอื่นมาเล่นคุ้มกว่าเนาะ ก็ ผมจะเจอหลายคนมากๆครับบางครั้งผมเจอไปผมพิมพ์ในเกมเฮ้ยพี่ไม่ต้องฉีกนะครับพี่ไม่ต้องทำแต้มเลยพี่ยิงแย่งชิงพื้นที่ใต้แป้นให้ได้ก็พออย่างอาคางิอ่ะโอเคถ้าเป็นคนที่เป็นผู้เล่นระดับสูงเขาออกมาขอมือแล้วเขาเห็นเพื่อนชูตเนี่ยเขายังกลับเข้าไป ชิงพื้นที่ใต้แป้นได้แต่ถ้าคนที่ ไม่เก่งอ่ะบางทีเพื่อนชูตออกไปแล้วยังขอมืออยู่เลย ก็เสียตำแหน่ง ฮานากาตะก็เหมือนกันครับผมสองตัวนี้เป็นตัวที่เจอบ่อยไม่อย่างไอตัวอื่นเนี่ยมันฉีกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมอ่ะ จะสังเกตได้ว่าทีมผมอะ rebound ชนะเนาะถ้าใครได้ดูแข่งมาเพราะอะไรเพราะทีมผมให้ความสำคัญกับพื้นที่ใต้แป้นมากๆครับทีมผมให้ความสำคัญมากๆเลยกับพื้นที่ใต้แป้นอะทีมผมจะต้องชิงพื้นที่ใต้แป้น ออกมาให้ได้เปรียบที่สุดตอนที่ผมแข่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมผมถึง rebound ได้ดี ผมจะแย่งชิงพื้นที่ใต้แป้นทีมผมให้ความสำคัญมากว่าคือใต้แป้นเนี่ยต้องชนะเพราะการเก็บ rebound เนี่ยสำคัญมากดังนั้นถ้าคุณเล่นตัวที่มันมีหน้าที่ rebound แล้ว คุณทำแต้มไม่ได้อยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องฉีกครับอย่างเงี้ยถ้าเป็นฮานากาตะฉีกผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องกักเลยครับ มันเอาหมดเพราะถ้ายิงมันช้าแล้วตัวมันก็ช้าด้วยยิงไม่ลงวิ่งเข้ามา rebound ก็ยากบวกกับฮานากาตะเนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องใช้การ block out ค่อนข้างสูงถ้าเกิดคุณฉีกยิงไม่ลงเท่ากับเกมนั้น play นั้นจบเสียลูกครับ พูดมาถึงอีกตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งตัวเก็บบอลแล้วกันตัว support หลักโอดะ ซากุโลน ดำ หน้าที่ของคุณคือหน้าที่หลักนะครับ priority หลักคือเก็บบอล ถ้าเกิดเป็นตัวที่เก็บบอลได้ rebound priority รองคือ rebound ดังนั้นคุณจะต้องวิ่งเข้าไปเก็บบอลครับ หนักๆเลยคือเก็บบอลไม่ใช่หาช่องทำแต้มแม้กระทั่งไอซากุหนึ่งเนี่ยจริงๆไม่ต้องฉีกเลยก็ได้ครับเพราะมันไม่มีท่าทำแต้มโลนอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเก็บบอลครับ ดำอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องเก็บบอลหรือแม้กระทั่งมิซึอิร่าง2นะครับ priority หลักก็คือเก็บบอลมันไม่เหมือน meta season แรกๆแล้วที่ยิงผัดกันยิงผัดกันยิงมันไม่ใช่แล้ว ดังนั้นคุณต้องเก็บบอลครับเล่นโอดะเนี่ย การที่คุณจะฉีกออกไปโอกาสที่คุณจะทำแต้มได้เนี่ยมันน้อยมากยกเว้นอาจจะมีบ้างแบบ รอรักกงรักไก่แต่ priority หลักคุณคือเก็บบอลแล้วก็คอย support S ของคุณ อันนี้คือ priority หลักนะครับ คือคุณต้องเก็บบอลให้ได้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่จะเก็บบอลเสมอ อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่จะ support เสมอทั้งเก็บบอลและ rebound ไม่ใช่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมที่จะทำแต้มแล้วก็บ่นว่าเฮ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนว่างผมว่าเราไม่ส่งบางทีส่งไปมันอาจจะไม่ว่างนะ ให้เน้นไปที่เก็บบอลไม่จำเป็นที่จะต้องยืนฉีกยกเว้น comp iso ก็ยืนฉีกแต่ priority หลักก็คือเก็บบอลและ rebound เหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับโอดะ ผมจะให้เลยน่าเจอบ่อยโอดะ ที่เป็น C เดียว priority หลักคือ rebound กับเก็บบอลเลยครับทำแต้มเนี่ย ตัดไปได้เลย คุณควรจะ support เพื่อนให้ได้มากที่สุดไม่จำเป็นที่จะต้องหาตำแหน่งในการทำแต้มที่ดีที่สุดแต่คุณต้องหาตำแหน่งในการที่คุณสามารถโฉบ rebound กับเซนเตอร์ใหญ่ของฝั่งตรงข้ามหรือเซนเตอร์รองของฝั่งตรงข้ามให้ได้ดีที่สุด ลองเปลี่ยนมุมมองการเล่นดูครับและอาจจะเพิ่มมากขึ้น พูดถึงไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะกอลงกอแล้วแล้วสุดท้ายมันก็ตำแหน่งมันตำแหน่งอีกตัวหนึ่งที่เจอบ่อย ซากุโลน ซากุโระเนี่ยชอบเจอบ่อยไหมเพื่อนเล่นตัวที่หลอกส่งได้เพื่อนยิงไปละจะกระโดดขอมืออยู่เป็นแอนิเมชันทิปเอาซากุโระในกรณีที่มีเซนเตอร์ตัวเดียวนะครับ priority หลักของซากุโระก็คือ รวมถึง แว่นหนึ่งด้วย หน้าที่หลักก็คือการ rebound ครับผมแต่2ตัวนี้มันมีความพิเศษอยู่นิดนึงว่ามันจำเป็นที่จะต้องฉีกเพราะว่าท่าของมันทำไวดังนั้นคุณจะต้องฉีกแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ยิงทุกลูกเพราะยิงไปก็ไม่มีใคร rebound คุณต้องฉีกและให้ความสำคัญกับการ rebound มากกว่าการทำแต้มอันนี้ผมพูดนะเพราะว่าผมก็เล่นตัวพวกนี้ด้วยผมจะบอกเลยว่ามันไม่ได้ยิงโล่งได้บ่อยหรอก แต่ถ้าเกิดเล่นเป็น comp ISO อย่างเงี้ยได้หรือบางทีนะถ้าเกิดเล่นซากุโระเป็น comp แบบเจอฟูจิมะ comp อยู่ในทีมเดียวฟูจิมะแล้วก็ลูคาวะ2เนี่ยซากุโระเนี่ยถูกปรับเข้าไปอยู่ในตัวใต้แป้นในปริยายเลยคือตัดท่าทำแต้มออกไปเลยผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็นแบบนั้นได้จริงๆรวมถึงฮานากาตะล่างหนึ่งด้วยตัดท่าทำแต้มออกไปเลยคือถ้าคุณเป็น C ตัวเดียวนะครับผมบอกเลยนะ2ตัวเนี้ย priority หลักคุณคือทำยังไงก็ได้ให้คุณ rebound ให้ได้อะ ทำยังไงก็ได้ให้คุณเอาบอลออกมากลับมาจากห่วงให้เพื่อนร่วมทีมไม่ได้ไม่ใช่ทำแต้มทำแต้มมันทำได้ในโอกาสที่ว่างคือ พอเขาไปลุมตัวทำแต้มของคุณเยอะๆเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณก็จะว่างเองครับไม่ต้องรีบทำแต้มไม่ใช่บางคนรับบอลไปปล่อยทุกลูกเลยรับบอลไปปล่อยทุกลูกเลย รวมถึงไอทาคาโน่ด้วยเหมือนกัน อย่างที่2มาถึงในหน้า PF แล้วนะครับ อันนี้คือ ผมอยากจะบอกฟุกุดะไม่ใช่ตัวที่เล่นได้กับทุก comp ครับฟุกุดะถ้าเกิดมี rank A B C D E F ฟุกุดะสำหรับผมคือ rank F ไม่ใช่ตัวที่เก่งอะไรเลยไม่เก่ง แต่น้องๆคิดว่าเก่ง แล้วก็คิดว่าเอ้ยเล่นฟุกุดะดีกว่าเล่นง่ายเล่นเก่ง แล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้น rank ไปได้ถ้าอยากจะขึ้น rank จริงๆอยากจะชนะจริงๆนอกจากจะฝึกเล่นฟุกุดะแล้วผมแนะนำให้เลิกไปฝึกเล่นตัวอื่นดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะครับฟุกุดะไม่ใช่ตัวที่เก่งผมยังยืนยันคำเดิมว่าฟุกุดะสำหรับผมคือตัวที่ rank F ผมยังให้น้องดำ หรือแม้กระทั่งจิน มิซึอิร่างหนึ่ง เก่งกว่าในเรื่องของ overall benefit ที่เขาสามารถทำให้กับทีมได้นะ ฟุกุดะไม่ใช่ตัวเก่ง พูดถึงตัวทำแต้ม ตัวทำแต้มหลายๆคนนะครับที่ผมเจอมาเวลาครั้งลุคคาวะ2 diff ไป diff มาอยู่ได้ไม่ยอมยิงสักที diff ไป diff มา diff ไป diff มา diff ไป diff มาไม่ยอมยิงสักที priority หลักของตัวทำแต้มแน่นอนครับทำแต้มแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำแต้มให้ perfect play ทุก play แบบยิงไม่โดนรบกวนเลย ยิงไม่โดนตบเลยแต่ยิงไม่โดนตบมาทำได้ก็ดีครับอันนี้คือ skill ที่เก่งนะ priority หลักของคุณคือทำแต้มปล่อยบอลให้ยังไงก็ได้ให้บอลนะมันหลุดออกจากมือคุณแล้วไปกระทบแป้นหรือลงห่วงดังนั้น ถ้าคุณหาจังหวะทำแต้มทำได้ทำเลยครับพยายามปล่อยไปแล้วก็ อย่าไปรอทำตอน shot clock จะหมดถ้าโดนตบคือคุณไม่มีโอกาสเก็บบอลกลับมาเล่นเองแล้ว นะโดนตบ คือจบดังนั้นถ้าเกิดมีช่องทำได้ทำเลยครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งทำแต้มใช่ไหมนี่ผมชอบเจอมากผมเจอบ่อยมากเลยเว้ยนี่ผมเปิดให้ดูเลย ผมเล่นลุคคาว่า ผมยังทำแต้มไม่โดนตบเลยบางตา ผมยังทำแต้มไม่โดนตบเลยน่าจะเป็นตาเนี่ยผมทำแต้มไม่โดนบล็อกเลยเว้ยที่เขาบล็อกผมได้อะ ที่เขาบล็อกได้เป็นบล็อกลูกซากุกับลูกใต้แป้นผมยังชูตไม่โดนตบเลยเว้ย แต่บอลส่งซากุไปยิงยิงยิง แล้วก็เสีย rebound อันนี้คือคนนี้คือทำหน้าที่ไม่ถูกต้องไม่เข้าใจบทบาท ดูดิฝั่งนี้แล้วมี2 rebound เราโดนเขา rebound ไป10ลูกฝั่งเรา rebound ได้2ลูก เอ้ยโดน rebound ไปเท่าไหร่13ลูกฝั่งเรา rebound ได้2ลูกและผมเป็นคนรีด้วย1ลูก เขาไม่เข้าใจครับว่าเขาจะต้องเข้ามา rebound ในเกมนี้จริงๆผม save replay ไปด้วย เขาเนี่ยชูมือแล้วก็ กระโดดหลายรอบมากตอนปล่อยบอลทั้งที่ผมปล่อยบอลไม่โดนตบอันนี้คือเขาไม่เข้าใจการเล่นเลย ก็ตามนั้นนะเรื่องรู้หน้าที่แล้วก็อันนี้ครับเรื่องการสื่อสารคือเกมนี้เนี่ย ผม บอกว่าผมตบหนึ่งให้ แต่ฮานาเนี่ยก็มีแจมตบหนึ่งบ้างซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรผมเข้าใจได้บางจังหวะมันผิดพลาดกันได้แต่เทสึยะเนี่ยครับ ตบทุกจังหวะเลยคือเขาไม่สนใจเลยว่าเพื่อนจะตบจังหวะไหน ไม่สนใจเลยว่าจะตบจังหวะไหนเขาโดดทุกจังหวะเลยและดูผลที่เขาทำได้ตบได้แค่1ลูก ซึ่งถ้าเกิดเอาการที่เขาโดดออกอ่ะเขาอาจจะไม่แย่งบอลการตบจากซากุได้ถูกปะ ซากุเก็บไป8แต่เขาอาจจะแย่งคืนจากไอ้2ตัวนี้ได้ จากไอ้อาคังงีได้หรือไม่ก็จะได้ซากุบางลูกและจากแพ้แค่แต้มเดียวเราจะพลิกกลับมาชนะคือตอนนี้ผมกดทั้งเกมเลยว่าผมจะตบจังหวะแรกให้ผมจะตบจังหวะแรกให้ฮานาก็ตบจังหวะ2ให้แล้วเขาก็ตบได้ผมก็ตบได้กลายเป็นเทสึยะโดดทุกจังหวะ ไม่รู้หน้าที่ของตัวเองว่าหน้าที่เขาต้องทำอะไร บางทีผมเล่นโอดะเงี้ยแล้วผมต้องไปปิด ตัว iso อ่ะตัวไวๆอย่างเซนโดแอดวานหรือแม้กระทั่งลูคาวะบางทีเพื่อนที่เขาเล่นเป็น S เนี่ยเขาสวิตช์อ่ะซึ่งผมบางทีผมมั่นใจกว่าว่าผมปิดได้ผมก็ยัง ให้เขาปิดเลยเพราะเขาขอมา คือมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่อันนี้ดูดิคือถ้าเกิดการแจมอะครับการเดาเลยแล้วมันออกมาดีมันก็ดีครับแต่ถ้าเกิดการ ที่มันทำแล้วมันออกมาไม่ดีอะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็การแข่งขันจะเห็นได้ว่าเกมป้องกันมันแน่นเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมครับมันถูกต้องอยู่แล้วการที่คุณเจอคนอื่นกับคนที่แข่ง ยังไงคุณก็ต้องเชื่อใจเพื่อ teammate ที่เป็นทีมแข่งคุณอยู่แล้วถูกปะ แต่ ใน rank อ่ะมันก็ต้องเชื่อใจบางทีการที่เราไปแจมเขาอ่ะแล้วตำแหน่งเรามันเสีย มันก็จะทำให้แพ้ แล้วก็แบบเป็นผลเสียตามมา อันนี้ผมเจออ๋อ อันนี้เจอใครตัวร้าย PK Tribal ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งพวกตัว support หลายๆอันอ่ะพูดแล้วใช่ไหมว่าชอบยิง S ปล่อยให้ S ยิงไปครับหน้าที่ support ก็คือ support อีกอย่างหนึ่งเวลาคุณเล่น comp iso แล้วคุณชอบน้องๆที่ยิง3แต้มได้ชอบเล่นมาหา SG จิน โกไดโคงูเละมิซึอิใน comp ISO SG อ่ะ ยิงได้ลูกโล่งเท่านั้นเพราะ comp ISO หมายความว่าอะไรตัว rebound ของคุณก็ต้องยืนฉีกถ้าคุณยิงอ่ะเขาก็เสียเปรียบเพราะตัว rebound ของเขาอยู่ใต้แป้นฟังนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่น SG แล้วอยู่ใน comp ISO การยิงของคุณอ่ะจะต้องโล่งเท่านั้นหรือเกือบจะโล่งไม่ใช่แบบที่รับบอลมากูไปรับบอลมากูไปถ้าอย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าคุณอยากเล่นแบบนั้นคุณก็พิมพ์บอกเขาเลยว่าผมไม่เล่น ISO ครับผมอยากยิงยับยับ ถ้าบอกว่าเอา SG มาฉีกตัวประกบแล้วยิงโดนแสกรบกวนอ่ะ ขยะ ผมบอกเลยว่าขยะคุณทำหน้าที่ของคุณดึงตัวประกบแล้วคอยเล่นเกมรับ พอ ก็ทุกอย่างเลยนะเวลาอันนั้นอ่ะในเวลาดับตัวออกมามันจะมีตัวหนึ่งเป็น S อยู่แล้วถูกปะถ้า S เขายังทำแต้มได้อยู่อ่ะหรือมันเป็น comp ไหนที่เป็น comp S ปล่อยคนเดียวคุณมีหน้าที่แค่ดึงตัวประกบแล้วก็คอยไป support เขาพอครับแล้วทีเนี้ยรูปเกมมันจะออกมาดีมันจะออกมามันก็จะได้เกมที่สูสีไม่ใช่แบบที่คุณไปโทษคนอื่นว่าเอ้ยยิงแล้ว rebound ไม่ได้เลยปล่อยบอลได้คือ SG มัน comp ISO มันปล่อยได้อยู่แล้วแต่ปล่อยแล้วมันลงหรือเปล่ามันลงยากถูกปะเพราะมันไม่ได้สแปมได้บ่อยขนาดนั้นดังนั้น SG comp ISO ถ้าเกมไม่ตามจริงๆมึงเอานิ้วมึงอะออกจากปุ่มยิงไปเลยเว้ย แล้วก็ตัว support เหมือนกันถ้าตัวทำแต้มของมึงอะยังปล่อยได้อยู่อะ มึงก็เอานิ้วมึงออกจากปุ่มยิงไปเลย เพราะว่ายังไงตัวทำแต้มหลักอะเขาปล่อยได้ก็คือดีแล้วเว้ยหน้าที่ของเขาคือทำแบบนั้นหรือถ้าเกิดมึงอยากปล่อยมึงไปเล่นตัวทำแต้มหลักไม่ใช่อยากบอกให้เล่น support แต่ทำอย่างนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีครับตัว support priority หลักคือ support ไม่ใช่อยากทำแต้มตัว rebound priority หลักคือ rebound ไม่ใช่อยากทำแต้ม ประมาณนี้เนาะ และอย่างหนึ่งสำคัญผมอยากจะขอร้องทุกคนเลยครับขอร้อง น้องๆทุกคนหรือใครที่ยังคิดว่าเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นโดนตัดบอลบ่อยจังผมเคยทำคลิปแล้วเรื่องการตัดบอลเวลาคุณพี่หรือเพื่อนๆนะครับ จะรับบอลอ่ะเดินมารับใกล้ๆเพราะบางตัวมันมีแค่ท่าส่งธรรมดาอย่างเงี้ยอย่างแบบเซนเตอร์ส่งเนี่ยมึงจะฉีกทำไม ฉีกไปบอลแม่งก็ช้าลอยเป็นบอลลูนแล้วโอกาสโดนตัดก็เยอะแล้วก็มาบ่นว่าโดนตัดใครเล่นกับผมหรือใครเจอผมจะสังเกตว่าถ้าผม rebound ได้ผมแทบจะเดินเอาบอลไปเสิร์ฟแต่เดินเอาบอลไปเสิร์ฟเท่าไหร่ไอ้เหี้ยคนรับเดินหนีกูอีก ตัวถือบอลเลิกเดินหนีบอล ถ้าใครเล่นตัวถือบอลหรือคุณเป็นเซนเตอร์ถ้าคุณเห็นว่าตัวถือบอลเดินหนีบอลคุณส่งให้อีกคนนึงก่อน เพื่อเป็นการ safe ที่สุด แล้วค่อยให้เขาส่งให้ตัวถือบอลหรือถ้าเขารู้ว่าตัวถือบอลแม่งเดินฉีกเขาก็จะส่งกลับมาให้คุณ เลิกเดินหนีบอลทั้งตัวถือบอลนะแล้วก็ตัวที่จะต้องรับบอลนะเลิกเดินหนีบอลแล้วคนที่จะส่งก็ดูดีๆอย่าไปส่งให้คนที่เดินหนีบอลผมบอกเลยว่ามันไม่ว่างหรอกโอกาสว่างมันน้อยมากๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้บ่นหน่อยเพราะว่าหนักจริงที่เจอมาก็ฝากกดไลค์แล้วก็ชอบก็ Subscribe ด้วยครับ